สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับบ่าวญ้อนครพนมนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ตลาดนัดสี่แยกบ้านแถวนะครับตำบลห้วยแห้ว อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ ไปเลยครับด้านในเลยนะครับ ช่วงเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับครับ เข้าด้านในแล้วครับ ตลาดนัดบ้านแถวนะครับ ตำบลห้วยแห้วอำเภอเมืองสระบุรีนะครับ ครับ บรรยากาศฝนตกหน่อยๆนะครับ เปียกทั้งแฉะนะครับวันนี้นะครับ เดินเลยครับก้าวเลยครับด้านในเลยครับ ส่วนมากเป็นข้าวพื้นบ้านนะครับ ยกที่หนึ่งได้แล้วครับผักนะครับเนี่ย สวยนี่เห็นไหมนี่
โอ้ซื้อไปข้างใน
แตงก็สวย
ค่ะ
ผักบ้านๆ
นี่กระเดา ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็อย่าลืมนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
อันนี้ 10 บาทค่ะ
เห็นไหมผักอันนั้นผักอะไร ผักกระแต้วหรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกผักอะไรคะติ้วค่ะติ้วกำละ5 บาท อันนี้เขาเรียกอะไรคะ ฟ้า
ฟ้าเลยฟ้า
ขายยังไงคะอันนี้
ครับเอาเลยครับ ผักสดจริงๆนะครับ
ปลูกเอง
หายากนะครับของชาวบ้านนะครับ
โอ้เห็นแล้วใบยะนาง ใบยะนางขายไหมคะ มีหน่อไม้หรือเปล่าเนาะ
มีหน่อไม้ต้องมีแน่นอนวันนี้ ได้แล้วนะครับ บ้านนะครับ ดินฟ้านะครับ อาหารหากินยากนะครับ สูงนะครับในนี้นะครับ เอาเลยครับเติมเข้าไปเลย อ๋อนี่แหละ หากินยาก
ฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ
ฝากไว้ก่อนนะครับดินฟ้านะครับ เป็นอาหารสมุนไพร
ฝากไว้ก่อนค่ะฝาก
ขมขมครับขมหน่อยๆ ผักก็ไปเผา แล้วก็ปอกเปลือกข้างนอกมันออกกินได้เลย สมุนไพรอย่างดี ลองดูครับลองดูสมุนไพรอย่างดี ครับเดินต่อเลยครับ ดินฟ้านะครับครับ เดินต่อเลยครับ มาอีกมุมนี้แหละครับ เลยนะครับ ครับ <laughs> ครับครับเดี๋ยวส่งมาให้ครับ <laughs> ครับ ได้ไหมแตง ยัง ไปเรื่อยๆแล้วครับ ต่อนะครับ ดอกกระเจียว
คุณจะเอาไหม
เอา อ่ะลองกินดู
ต้องถามคนกินก่อน
อ่ะไปลองกินไปลวก เอาไปลวกไปนึ่ง
แล้วอันนี้ล่ะคะขายบาท ยังไม่ได้หน่อไม้เลย
วันนี้ไม่มีหน่อไม้เลยเนาะแม่ค้าเนาะ
ยัง หน่อไม้เลย หาไม่ได้
เดี๋ยวก็ได้หน่อไม้ หน่อไม้ได้หาง่ายอยู่หรอก ได้แล้วนะครับดอกกระเจียวใหญ่นะครับ เดี๋ยวถัดลงมานี่ครับข้างล่างนะครับกบนะครับ
ลาย
ล่างกบ ล่างกบนะครับ
แตงนี่ปลูกเองไหมคะ ขายยังไงคะ บ้านปลูกเอง
มีได้ไปเพิ่ม
เอาถุงนึงค่ะ
ได้ไปเพิ่ม
ฝากไว้
ฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวเดินต่ออ่ะเดินต่ออีกหน่อยนึง ต่อเลยครับ มุมนี้นะครับ ตลาดค่อนข้างแฉะนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ยังไม่เจอหน่อไม้เลยนะครับ กำลังหาอยู่นะครับ สงสัยไม่เจอแน่นอนหน่อไม้วันนี้ ได้ถั่วไปเพิ่มนะครับ โอเคจัดเลย กลับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นหอยนะครับ
ถั่วปลูกเองใช่ไหมคะ
หอยขมนะครับวันนี้หอยขมครับ ฮะ
เอาไว้หาหน่อไม้ยังไม่ได้
เอาเผื่อไว้เดี๋ยวมันเจอ เผื่อหาได้
อยากได้หน่อไม้อีกตัวหนึ่งนะคะไม่หวานนะ
ทุกครั้งมาหน่อไม้มีเยอะเลยนะ เอาผักนี่ไปเติมด้วยนี่ใบมะตูม
ย่างหมูย่างมีนะคะ
หายากเลยวันนี้ ครับครับ ครับ ครับ ได้แล้วครับหมูนะครับไปต่อเลยนะครับ ไปเดินต่อเลย ได้แล้วครับไก่นะครับวันนี้นะครับน่าจะเป็นไก่นี่แหละครับหน่อไม้หาไม่ได้นะครับ
เลือกไม่เป็น
ไปแล้วครับวันนี้นะครับ น่าจะพอนะครับ สักพักหนึ่งเดินออกแล้วนะครับ นิดหน่อยนะครับ ใบมะรุมนะครับผักบ้านๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ เริ่มพอแล้วนะครับ
เอาของนั้นเลยหาหน่อไม้ไม่ได้เลย ไม่มีค่ะไม่มีตลาดนี้เที่ยวนี้
ออกแล้วนะครับ พอแล้วครับ น่าจะพอนะครับ เต็มมือแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ